ตั๊กเห็นแล้วนะ
ก๊อปไปด้วย
โอ้โหเป็นจุดกำเนิดของความเป็นซุปตาร์เลยอ่ะ
ต้องไปที่นั่นเลยเหรอ
ต้องไปเดี๋ยวจะพาพี่ตั๊กไปแหละ
อ้าวเจ้าตัวยังงงเลย
ตามน้องมา
ไม่บอกก่อน
ตามน้องมา
ไปไปไป
ตามน้องมา
ไปแหมเรารู้แต่ในติเกล
หลังจากปล่อยให้พี่ตั๊กพี่ม้าได้มาหวนระลึกความหลังสมัยยังวัยสรุ่นกันพอหอมปากหอมคอแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่แก๊งซุปตาของเราต้องออกเดินทางไปหาต้นกำเนิดการเป็นซุปตาของพี่ตั๊กมยุรากันแล้วล่ะครับ จะเป็นที่ไหนเราต้องขึ้นรถตามแก๊งซุปตาไปกันเลย
อยู่แผนกอะไรอะตอนเรียนอะ
ที่ตัดสินสากล
นั่นนั่น
เนี่ยคุณพี่สมัยมานี่เลี้ยวจากตรงนี้มาก็จะ
มาดูไว้
จะรู้ว่าตัวเองสวยจะรู้ว่าตัวเอง first เนี่ยต้องไปที่ท่าพระจันทร์
เคยเดินผ่านแล้วมันยังก้มหน้าและเงียบกูเดินกลับสามครั้งบอกกูกลับบ้านแล้ว
โอ้โห
ว้าวดูวิวดูวิว
แล้วจะนอนไหนเอ่ยกลับมาตามพี่ตั๊กมยุราไปตามหาแหล่งกำเนิดซุปตากันต่อครับต้องบอกว่าสถานที่ที่เราจะพาไปเนี่ยพิเศษสุดๆเพราะที่แห่งนี้สร้างซุปตามาประดับวงการหลายต่อหลายคนเลยทีเดียวอ่ะพอจะเดาออกกันหรือยังครับว่าเราจะพาไปที่ไหน
เดี๋ยวจะไปไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยไปไหนก็ไปเถอะ
เขาบอกว่าเป็นที่ที่ที่เกิดซุปตาบ้านพี่เหรอพี่ตั๊ก
เฮ้ยพี่ไม่เกิดแถวนี้พี่แต่พี่เรียนอยู่นาฏศิลป์
นั่นไง
เอออาจจะไปนาฏศิลป์อาจจะไปโรงเรียนนาฏศิลป์
เอออ๋อสมัยพี่จะเข้าวงการพี่เรียนนาฏศิลป์
เรียนนาฏศิลป์นาฏศิลป์เนี่ยนะเป็นอะไรอย่างหนึ่งที่ คือเราก็เสียดายเพื่อนๆไม่เจอกัน
อยู่แผนกอะไรอะตอนเรียนอะ
ที่นาฏศิลป์สากล
อ๋ออยู่สากลเหรอเอออยู่ลำละครมาร้อง
พี่มาช่างศิลป์ไม่เหรอ
ช่างศิลป์
หรอเออพี่มาช่างศิลป์รั้วเดียวกัน
แต่อยู่นาฏศิลป์ชอบไปลำนาฏศิลป์
รั้วเดียวกัน
รู้จักกับครูนาฏศิลป์
แล้วพี่ตั๊กเต้นบัลเล่ได้ไหม
อ่ะพี่เป็นวิชา
วิชาโทบัลเล่
รู้ได้เลยเขารู้
มีรุ่นพี่ที่แบบว่าชื่นชมเรียนนาฏ
เออจริงๆก็มีหลายคนนะแต่ส่วนมากรุ่นน้องอย่างน้องนุ่นก็จบที่นี่มีพี่สมัยนี่โอ้โหรุ่นรุ่น
มีนี่รุ่นน้องของพี่ตั๊กอีกเหรอครับ
รุ่นครูรุ่นครู
รุ่นครูเพราะว่าดังมากพี่สมัยวิไลศักดิ์เลี้ยวเข้าโรงเรียนเพื่อนก็จะบอกว่าเฮ้ยพี่สมัยมามีก็จะขับรถเบนซ์สมัยก่อนเป็นหางปลาเป็นหางปลาแล้วก็สีครีมแล้วมีคนขับรถแล้วมีก็จะกล้าวมวยเห็นท้ายทอยมีแวบๆแต่รู้แต่ว่าพอผ่านไปเนี่ยทาปากสีส้มสวยมากเราต้องวิ่งดู
นี่สังคีศาลาซ้ายมือนี่สังคีศาลา
พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพี่ตั๊กแล้วพี่ตั๊กได้มาร้องแบบเพลงแถวสัง
มามามายืนแบบเนี้ย
นั่นนั่น
นี่อะไร
แต่เมื่อก่อนยังไม่มีสะพานตรงนี้นะก็ไปวิ่งไปไหนก็ไม่รู้
มาห้ามเลี้ยว
อ้าวห้ามเลี้ยวเหรอ
ลงเดินไหม
ลงเดินเอาไหมอ่ะ
แล้วพวก
ไปใช่ไหม
เออพวกตามบาน
โอ้นี่มาเลยอันนี้เป็น
นี่โรงละคร
ความเป็นซุปตาเลย
โรงละครแห่งชาติ
เมื่อก่อนเนี่ยเราจะมีการแสดงอะไรที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมเราต้องมาโรงละครแห่ง
ต้องมาโรงละครขลังมากโรงละครแห่งชาติ
แล้วแล้วโรงเรียนนาฏศิลป์ก็จะเป็นที่ผลิตนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่เราก็จะได้ยินคนนุ่งผ้าแดงนักเรียนก็จะนุ่งผ้าแดงเดินแต่พี่ไม่เคยได้นุ่งเลยนะเพราะว่าอ้าวพี่ไม่เป็นนักเรียน
ไม่ก็ไม่ได้เป็นนาฏศิลป์นี่
ไม่รำละครเราร้องเพลงอย่างเดียว
สากล
นี่ประตูนี้แหละประตูนี้แหละ
นี่แหละที่
เดี๋ยวนี้เป็นสถาบัน
บัณฑิตพัฒนศิลป์
นาฏศิลป์ก็ย้ายไปหมดแล้ว
นาฏศิลป์ก็ไปอยู่นู่น
วังหน้าใช่ไหมครับพี่
ใช่
สมัยก่อนตรงนี้ก็คือวังหน้า
เนี่ยนี่นี่นี่คือโบสถ์โอ้แต่เปลี่ยนไปเยอะนะเนี่ยคุณพิสมัยมานี่เลี้ยวจากตรงนี้มาพวกเราอยู่ร้านลุงสมไงก็จะ
วิ่ง
วิ่งดูพี่ไหม
เอามาดูไว้
จริงเหรอจริงเหรอ
เลี้ยวเข้าไปตามถนนจริง
เราก็จะวิ่ง
เออเราก็จะวิ่งตามเราก็จะอยู่ตรงนี้ใช่
ตอนนี้ก็ศิลปินแห่งชาตินะ
พี่ไหมน่ารักเดี๋ยวเลี้ยวขวาก็จะเป็นพระพิฆเนศ
โอ้ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปกราบท่านหน่อย
เอาไหมเอาไหม
นะนะ
เลี้ยวขวาไปแล้วช่างศิลป์จะอยู่ด้านโน้นนะพี่ม้า
นู่นน่ะเลยไปหน่อย
รู้สึกว่าเออมันได้ไปรื้อฟื้นความหลังว่าครั้งหนึ่งเมื่อจริงๆไม่ใช่ยี่สิบพี่ว่าน่าจะเกือบสาม สามน่าจะถึงสามสิบปีนะฮะยิ่งในเฉพาะในนาฏศิลป์เนี่ยสามสิบปีขึ้นไม่มีโอกาสได้เข้าไปนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นเป็นครั้งแรกที่เราได้กลับเข้าไปเราก็รู้สึกว่าโอ้มันก็มันมันมันชื่นใจอ่ะที่ได้กลับไปยืนอยู่ตรงนั้นเมื่อวันนั้นเองเหมือนเพิ่งผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้เอง
ที่ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความเป็นซุปตาของพี่ตั๊กของพี่ม้าด้วยเมื่อกี้ตอนนั่งในรถสังเกตแล้วก็ได้ยินเสียงว่ามีไปแอปแบลทำเป็นแบบว่าจะรู้ว่าตัวเองสวยจะรู้ว่าตัวเอง first เนี่ยต้องไปที่ท่าพระจันทร์
ต้องเลยไม่ไม่แต่การไปท่าพระจันทร์เนี่ยเราต้องเดินออกเนี่ยแล้วเลี้ยวเข้าเนี่ยเลี้ยวซ้ายนะแล้วก็เลี้ยวเข้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วโอ้โหมันกำลังแบบว่ากำลังได้ที่
เปล่ง
เพราะว่าเธออย่าลืมว่าพวกนักศึกษาธรรมศาสตร์เนี่ยมันก็ชอบดูของออฟแอปเพราะว่าไอ้พวกนี้มันพวกพวกเราไงพวกเราไงแบบว่าพวกเราเนี่ยกำลังสดไงอยู่อยู่ชั้นมัธยมอ่ะสามสิบมันก็สดเดินผ่าน
ตอนนั้นมีนมยัง
นี่นี่กินยาคุมแล้ว
ของพี่ตั๊กล่ะของพี่ตั๊กล่ะ
พี่แต่พี่ก็รู้ว่าเอ้ยเราชอบชอบให้มีคนมองนะเพราะว่าเขาจะมีเด็กนักศึกษาเขาจะมานั่งกันอยู่ตีนบันไดแล้วเขาจะเล่นตึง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 แล้วเราก็เดินแล้วก็มอง มีมีผู้หญิงอ่ะ
คือยังไงหมายถึงว่าจะเช็คว่าเราสวยไม่สวยจะเจ๋งไม่เจ๋งต้องเดิน
แถบนั้น
แถบนั้น
ผ่านตรงนั้นแล้วก็เดินกันหลายคนแล้วก็ก็กลับบ้านแล้วต้องมีแวะกินขนมท่าพระจันทร์ซะหน่อย
เดี๋ยวแล้วแล้ววันนี้ถ้าพี่ม้าเดินผ่านไปเขาจะบอกว่าเจ้าที่แรงไหม
โอ้ย
เขาหมายว่ามันจะต่างกับสมัยก่อนเขาก็บอกว่าเอ๊ะเจ้าที่แรงไป
เคยเดินผ่านแล้วเดินไปแล้ว อ่ะไม่เป็นไรลองเดินกลับใหม่เดินกลับใหม่มันยังก้มหน้าและเงียบกูเดินกลับสามครั้งบอกกูกลับบ้านแล้ว จบข่าว
เดี๋ยววันนี้ไปใหม่
เดี๋ยวดูใหม่
เสียใจอ่ะ
ไปเอาแอปกันนิดนึงคุณผู้ชม
ได้กลับมาเยือนถิ่นเก่าทั้งทีมีหรือที่เราจะไม่พาซุปตามมยุรากับออนภามาย้อนอดีตวัยหวานวันวานข้างธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์กันสักหน่อยไม่รู้ว่าผ่านไปสามสิบปีกว่าๆสาวนาฏศิลป์คนสวยยังจะเสน่ห์แซบอยู่ไหม
โอ้
ตายแล้วนี่น้ำลาย
พี่ตั๊กนี่เป็นที่แบบว่า
ทุกร้านเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่ตั๊กนี่เป็นที่แบบผู้คนแบบว่า
สวัสดีค่ะ นี่ชื่อร้านอร่อย
อร่อยร้านอร่อยนี่
มีมานานแล้วนะ
อันนี้ไม่กินไม่ได้เลยสมัยก่อนต้องมานั่งกินกันน่ะลูกชิ้นเนื้อวัวยังเหลืออร่อยเหมือนเดิมไหม
รุ่น
รุ่นที่สาม
ร้านนี้เลยใช่ไหม
งั้นแสดงว่ารุ่นที่พี่มา
รุ่นพ่อรุ่นแรก
เออเออ
อะไรอะไรอะไรชมใครนะ โอ้โหเนี่ยนี่นี่นี่อะไรเซนอะไรอะไรอะไรร่ายูร่า ให้เซ็นตรงยูร่ายูร่า เอ๊ โอ้ยูร่าสวยไหมสวยไหม
สวยค่ะ
ระหว่างพี่ตั๊กกับพี่ม้าใครสวยกว่ากัน
สวยทั้งคู่
เอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริง
โดนรุมล้อมขอถ่ายรูปจนหนำใจแล้วเหล่าซุปตาของเราก็เริ่มหิวแต่เราไม่ให้ช็อปของกินหรอกนะครับเพราะว่าวันนี้ซุปตาคนสวยมาทั้งทีเรามีรถลิมูซีนมารอพาไปดินเนอร์มื้อหรูอยู่แล้วล่ะครับ
คุณหญิงระวังนี่ครับนี่ครับรถ
เอาไปดิ
อันนี้คือสัญลักษณ์ของกรุงเทพมหานครนะครับผม
อะไรกันอะไรกันระดับนางเอกซุปตามาทั้งทีไงพี่ลิงถึงได้เอาตุ๊กตุ๊กมารับล่ะครับแต่ยังไงก็ตกกระไดพลอยโจรมาค้างคืนกับแก๊งซุปตาของเราแล้วพี่ตั๊กก็คงทำได้แค่ตามเราขึ้นรถมาซะโดยดี
อยากจะเห็นหน้า อยากจะมาดูให้ชัดเจน มายุราตัวจริงเป็นเป็น ได้แต่เห็นเห็นแต่ในทีวี ผมมาปกคลุมหน้าผาก ทาปากทาแก้มโซพี รูปร่างก็กำลังดี ปีทั้งปียังสาว
เชิญครับผมผมกำลังจะนำพาทุกท่านมา
อรุณเหรออรุณ
อรุณเรสซิเดนซ์เขามีร้าน เชิญครับเชิญครับ
มามามา
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
โอ้นี่เป็นร้านอาหารเหรอคะ
โอ้ดีเห็นไหม
แล้วก็เป็นที่พักด้วยเป็นที่พักด้วย
จริงเหรอ
ใช่ครับ ไปดูไหมไปดูไหมที่จัดไว้ให้ไปดูไหม
ดู
ขออนุญาตเลยนะครับเชิญเชิญนะครับไปเลยครับ
ต้องมาอย่างเงี้ย
คุณหญิงเชิญครับผม
หญิง
คุณหญิงเชิญครับ
ไม่มีปัญหา
โอ้สวยจัง
คุณอรนภาคุณมาทางนี้ก่อนคุณอรนภา
ยังไม่สวยยังไม่สวยที่สุด
ข้างบนสวยกว่าคุณม้า
ชีทนไม่ได้ชีถึงก็ต้องยกขึ้นมา
คุณม้าไม่ไหวแล้วนะฮะ
นี้ชีจะเอาวิวนี้
มามา เอามีใครหอบบ้าง
หนู
โอ้หอบใช่ไหม สูงมากเลย
โอ้โห
ว้าวดูวิวดูวิว เวลาออกไปไหนถ้าไม่ดูดีก็ไม่ให้ออกเพราะเราเป็นนางเอกมีบางวันนั้นใส่รองเท้าคีบขับรถแล้วรองเท้าลงไม่ได้เอารองเท้าสูงไปไกลแค่ไหนก็ต้องเลี้ยวกลับบ้าน
จริงเหรอ
ตอนนี้ทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ
เหรอคะ
จะเก็บของนะครับเพราะเราจะไปหาที่นอนกัน
อ้าว
ไปนอนไหน
ที่
ไหนบอกว่าที่นี่เป็นที่นอนด้วยไง
นั่นแหละ
อ่อนค่ำแล้วจะนอนไหน เออ ขจร
หลังจากที่วันนี้เราพาแก๊งซุปตาไปหวนระลึกถึงความหลังสมัยพี่ตั๊กมยุรายังอ้อๆตั้งแต่ช่วงสายๆจนกระทั่งเย็นย่ำกันแล้วก็ถึงช่วงเวลาที่พิเศษสุดที่ทีมงานของเราตั้งใจจัดดินเนอร์มื้อหรูให้กับซุปตาดาวค้างฟ้าคนสวยโดยเฉพาะเลยล่ะครับแหมดูสิทั้งอาหารบรรยากาศนี่โอ้โหโรแมนติกซะจริงๆ
เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ
ดีมากไฮโซมากวิวสวยมาก
มันเหมาะกับซุปตาระดับเทพแบบนี้ไหมครับผม เขาบอกว่าตรงนี้ที่เราอยู่นี่คือ The Deck The Deck ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมอรุณเรสซิเดนซ์ วิวเขาบอกว่าในกรุงเทพที่นี่โรแมนติกที่สุดก็คือเห็นวัดอรุณราชวรารามคิดดูดิเราอยู่ตรงนี้นะเราได้มองสิ่งที่แบบว่าเป็น เป็นประวัติศาสตร์ของชาติเรานะพระราชวังเดิมฝั่งนู้นกองทัพเรือแล้วก็เห็นวัดอรุณนะฮะก็คือวัดแจ้งนั่นเอง
กลางคืนสวยมากใช่ไหม
คือสวยมากเดี๋ยวเขาจะดับไฟเรานั่งอยู่ประมาณนั้นนะ
ตักมีไฟสวยแต่เดี๋ยวนี้ดาราก็มีการติดต่อสื่อสารกันง่ายขึ้นไม่ว่าจะดู ก็จะติดตามอินสตาแกรมกันก็ง่ายเมื่อก่อนนะพี่ตั๊ก
เมื่อก่อนไม่รู้เรื่อง
เมื่อก่อนก็เขียนจดหมายนะ
ปกติ
แฟนคลับหากันก็ไม่รู้ว่าดาราไปทำอะไรที่ไหนใช่ไหมเดี๋ยวนี้มีอินสตาแกรมก็ทำ
ไม่ทำงานร่วมกันก็ไม่ได้เจอ
ปกติคนไม่เจอไม่เจอพี่ตั๊กเลยผมดูแล้วเนี่ยเขายังเจอพวกเราบ้างนะเราไปถ่ายรายการเราเดินถนนใช่ไหม
แต่ของพี่ตั๊กไม่เคยได้เจอ
ไม่ค่อยได้เจอผู้คนเลยหมายถึงว่า
ก็เจอก็เจออยู่ที่นั่น
อยู่ที่เดิม
จะไปออก
ที่ทำงาน
เจอตรงนั้น
ก็เจอที่ออกกำลังกายก็เจอแบบนั้นแต่แบบว่าที่อื่นๆไม่เคยได้เจอเมื่อกี้มาตลาดที่
โอ้ตลาดแตก
เป็นไงเป็นไง
นี่ยิ่งประมาณยาย่าเลยนะพี่
ใช่เลย
มาอยู่ยายาย่า
อันนี้ก็ยายาฆ่ายา
ชื่นใจไหม
เป็นเป็นเพราะว่าทำไมต้องทำตัวให้เป็นซุปตาอย่างเงี้ยเหรอก็คือแบบ
พี่ม้าบางทีเราอยากไปนะแต่เราก็เหมือนไม่มีเวลาไม่มีใครพาไปไม่มีเพื่อนเยอะแล้วพี่คือพี่ไม่ได้มีเพื่อนเยอะไงก็ไม่มีใครพาพี่ไปเดินถลอกถอกแตก
เขาบอกเมื่อก่อนดาราเนี่ยเวลาออกข้างนอกหน้าจะถ้าหน้า
ไม่
หน้าโล้นหน้าโล้นเนี่ยไม่ไปใช่ไหม
พี่ม้าไปเหรอ
พี่ไป
โอ้
พี่พี่พี่ผมไม่ใช่เป็นซุปตาเท่าน้องนะจ๊ะ
เฮ้ยแต่คุณยานีก็ไม่เอานะคุณยานีต้องสวยออกจากบ้านใช่
เขาถือว่าเป็นการให้เกียรติ
มันหนึ่งคือชอบด้วยและสองคือไม่อยากให้คนเห็นเพราะว่ามันมีคำพูดอยู่คำหนึ่งซึ่งพี่จำแล้วตั้งนั้นก็ก็ไม่คิดอยากจะทำเจอพี่เมื่อสิบปีก่อนตรงนั้นจำได้ไหมเพราะงั้นเราก็อยากให้เขาเห็นดีๆเพราะเขาอาจจะไม่ได้เจออีกสิบปีเหมือนคืออาจจะไม่เจอแล้วได้เจอครั้งเดียวก็ให้ดูดีๆไปเลยจำได้ว่าหลังจากที่เรานาฏศิลป์แล้วเราก็แยกย้ายกันไปทำอาชีพพี่ใหม่ก็ได้มาเจอพี่ใหม่ครั้งหนึ่งพี่ใหม่ก็
ได้สอนน้องๆ
ได้สอนน้องๆบอกว่าเวลาออกไปไหนถ้าไม่ดูดีก็ไม่ให้ออกเพราะเราเป็นนางเอกเราอย่าไปให้คนก็เห็นในสภาพที่ไม่ดีต้องแต่งตัวให้ดูดีอย่ามาลากรองเท้าแตะ ปากซีดๆหน้าดำๆอย่าไปมีบางวันนั้นดันลืมขึ้นรถนะใส่รองเท้าคีบขับรถแล้วรองเท้าลงไม่ได้เอารองเท้าสูงไปไกลแค่ไหนก็ต้องเลี้ยวรถกลับบ้าน
จริงเหรอ
ไม่ไปไม่ได้ไม่เข้า
ทำไมไม่แบบว่าขับไปห้างใกล้ๆแล้วซื้อล่ะ
ก็ต้องใส่รองเท้าแตะเดินไปไง
โอ้
เดินขึ้นไปซื้อไง
ไม่ได้เลย
ไม่ได้จะไม่ให้ใครเห็น
ไม่เห็นแต่ฉันอุตส่าห์ใช้คำเพราะ
ด้วยความเป็นซุปตาด้วยความแบบว่าเปิดรับงานเยอะขึ้นมีคนติดต่อรับเล่นละครเยอะมาก
ช่วงนี้โอ้โหงานเยอะมาก
ใช่ไหมแล้วรับ
แปลกมากเลย
พี่พี่ตั๊กรับได้ทีละกี่เรื่อง
อะไรละคร
ละคร
ละครพี่ว่าเรื่องเดียวนะ
สามารถทีละเรื่องเนาะ
น่าจะได้แค่ทีละเรื่องก็ตอนนี้ก็มีสี่เรื่องอ่ะ
ทุกคนคิดถึงพี่
โอ้ยังยังน้องแอนทองประสมโทรเองเลยโทรสองรอบสามรอบแอนเดี๋ยวนะรอก่อนนะเดี๋ยวพี่จะอ่านให้
ให้เล่นเป็นนางเอกและแอนไปเล่นเป็นแม่พี่ตั๊ก
ไม่ตัวนี้อย่างสามีตีตราที่รับช่องสามเนี่ยเล่นเป็นเนื้อแพรเนื้อแพรก็เป็นนางเอกเก่าที่ยังดูดีเป็นแม่พระเอกแต่เดินไปไหนใครนึกว่าแฟนพระเอกอะไรอย่างนั้นมองข้างหลังปล่อยผมสยายอะไรอย่างเงี้ยแอนก็บอกเออก็เลือกพี่ตั๊กก็อ่ะลองดูของพี่จิ๋มนี่กำลังอ่านบท